นี่คือครอบครัวของฉัน ชอบหาเรื่อง
เรื่องเข้าวัดทำบุญ สร้างคุณธรรม จริยธรรม เรื่องสื่อสารพูดคุย ทำให้เข้าใจซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ช่วยเหลือเกื้อกูล ร่วมสืบสานวัฒนธรรม ประเพณี ส่งต่อเรื่องดีๆ แบ่งปันเพื่อนบ้าน
สวยมาก
ช่วยเหลือชุมชน
เพราะครอบครัวของฉันชอบหาเรื่องดีๆเข้าบ้าน
ส่งต่อความสุข รอยยิ้มให้กับชุมชน